หนูไม่เคยไปยุ่งเรื่องของป้านะ “น้ำตาล ชลิตา เดือดฝากป้าข้างบ้านเลิกเผือกแนะต่างคนต่างอยู่ หากมีอะไรก็มาเคลียร์ได้เรียกได้ว่ามีเรื่องเดือดมาฝากให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอีกแล้วสำหรับนักแสดงสาวดีกรีนางงามอย่าง “น้ำตาล ชลิตา ส่วนเสน่ห์” ที่ล่าสุดสาวเจ้าได้ออกมาฝากข้อความสุดแซ่บถึงป้าข้างบ้านที่ชอบใส่ใจเรื่องของเจ้าตัวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว โอ้โห เจนนี่ รัชนก หันหน้าสู้กล้องไฟหน้าตู้มต้ามเตะตาเต็มๆส่องภาพ “ใบเฟิร์น” ทั้งหวานทั้งเซ็กซี่ฟีลแอบคล้ายถ่ายพรีเวดดิ้งสุดๆ โดยงานนี้ “น้ำตาล” ก็ได้เขียนแคปชั่นฟาดมนุษย์ป้ารายดังกล่าวว่า ป้าบ้านตรงข้ามถ้าเห็นโพสต์หนู ป้าหยุดเสือกเรื่องของหนูนะคะ หนูไม่เคยไปยุ่งเรื่องของป้านะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ มีอะไรมากดกริ่งเคลียร์ได้หลายรอบละ